คือฉันเศร้ามากเลยโซน่าคือแบบไม่เปิดขายตอนนี้อะถ้าจะซื้อเราต้องซื้อแบบ bundle ซึ่งมัน10,000 RP เลย แล้วบางตัวเราก็ไม่ได้เล่นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเล่นกิจกรรมก็ได้อะก็สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมปฏิบัติการลับกุหลาบดำนะคะ อธิบายสั้นๆก็คือ เราจะต้องโค่นล้มบอส ซึ่งบอสอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีเลือด101โดยเราจะต้องใช้เงินเพื่อซื้อ damage มาฆ่าบอสตัวนี้นะคะ มันก็จะมี 2 ราคา ราคาแรกคือ 199 ราคาอันที่ 2 ก็คือ 789 นะคะ โดยการซื้อแต่ละทีเนี่ย มันก็จะสุ่ม damage ซึ่งเดี๋ยวฉันจะซื้อเลยละกัน อ่ะเดี๋ยวก่อน เนี่ยเห็น damage ไหมคะ เราจะสร้างความเสียหาย 8 หรือไม่ก็ 16 หรือไม่ก็ 32 หรือไม่ก็ 64 หรือไม่ก็101ไปเลยนะคะ ถ้าจะเอาคุ้มอ่ะ ก็ต้องซื้ออันที่มันแพงใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็กดอันนี้ไปเลย ครั้งแรกเราจะได้สุ่ม damage เท่าไหร่ โอ้ย นี่ 8 หน่วย พังมาก ถ้าคือ 8 หน่วยนี่คือพังมาก แต่ก็ได้ op ใหม่มานะคะ 7 อันก็โอเค แล้วเราลืมบอกไปนะคะว่าแบบ RP เรามีอยู่ประมาณ 7,000 ถ้าสมมติว่าเราเล่นกิจกรรมเนี้ยเราเสียไป 7,000 ซึ่งยังไม่ล้มบอสอ่ะ ก็ถือว่ามันคือความเกลือ มันคือความไปพักอะค่ะ คือมันจะเหมาได้เลยนะคะ ถ้ามัน 7,000 แล้วมันยังไม่ อุ๊ย Blood Moon Talon ถ้ามัน 7,000 แล้ว อุ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ damage เยอะมาก เมื่อกี้เราได้ 32 damage ทุกคน โอเค โอเค เริ่มเห็นแววดี เห็นแววล้มบอสได้ ก็เดี๋ยวกดต่อเลยแล้วกันนะคะ 7,000 RP ของเราจะหายไปเลยพริบตาหรือเปล่า อันนี้ 16 หน่วยเนาะ อุ้ย ได้โทเค็นมา 200 ว่ะ โทเค็นตั้ง 200 เลยนะ ถือว่าดีมากนะเนี่ย เลือดเหลือ 44 แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวกดไปอย่างรวดเร็ว อุ้ย แต่ RP ฉันเหลือ 4,800 โอเค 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 รีบตายนะคะ บอส รีบตายนะคะ อันนี้ ได้ 16 หน่วย ก็มีแววดี มีแววล้มบอสได้อยู่ ครั้งเนี้ย มันต้องได้แล้วไหม เฮ้ย แต่แบบเรารีวิวกิจกรรมแป๊บเดียวมากเลยนะเนี่ย ถ้าสมมติว่าแบบมันล้มได้แล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวลองกดดูละกัน คือแบบยังไม่ถึง โอ้ my god คือได้แล้ว คือแบบยังไม่ถึง 5 นาทีเลยมั้งเนี่ย รีวิวกิจกรรมเนี้ย โอเค ได้ PsyOps Sona มาแล้วนะคะ แล้ว อุ้ย ก็คือถ้ามันล้มบอสตัวที่ 2 เนี่ย มันก็จะให้ skin legend ละ ซึ่งเราสามารถเลือกเองได้เลยนะคะ แต่ล้มบอสครั้งที่ 1 อ่ะ ก็คือไม่ได้นะ เราได้แค่ PsyOps Sona เฉยๆนะ เรามาดูของที่ฉันได้ก็ เราได้โทเค็นไป ตอนแรกเรามีอยู่ 200 ตอนนี้ขึ้นมา 600 ก็แปลว่าเราได้มา 400 กว่าโทเค็นนะคะ แล้วก็มี PsyOps Orb อีกนะคะ 7 อันน่ะ เราเปิดไปเลยละกันอย่างรวดเร็วนะคะ คือแบบคลิปนี้น่าจะรวดเร็วว่องไวที่สุด ซึ่งก็เป็น skin อ่อมค่ะ ไม่เอาค่ะ โอ้เพชรแดงเหรอคะ น่ารักดีนะคะ โอเค โปรเจกต์อาเรเลียสวย Twisted Fate Trundle Swain โอ้ยทำไมมีตัวผู้ชายหล่อๆแมนๆ ไม่เลิศเลยอะค่ะ ไหนๆคลิปมันก็คงสั้นมากนะ เดี๋ยวขอสุ่มพวกนี้รวมๆกันไปเลยแล้วกันนะคะ กดสุ่มไปเลยค่ะ ดูสิ ได้อะไร อุ้ย สวยนะคะเนี่ย วลาดิเมียร์ตัวนี้ skill มองยากด้วย <laughs> Dark Water สุ่มอีก สุ่มอีก มีแต่ feel แบบเพชรแดงเนาะ ไม่ค่อยอยากสุ่มเลย สุ่มพวก epic ไปก่อนก็ได้ นะ ลองดูนะคะ อีกสักอันหนึ่ง <laughs> Rumble เพชรแดง ซึ่งเข้าไปในกระเป๋าแล้วนะคะ เฮ้ย มันจบแล้วเหรอเธอ คลิปนี้คือมันจบแล้ว ซึ่งถามว่ามันคุ้มไหม ก็เฉยๆละกันนะคะ ไม่มีความคุ้มมากหรือว่าไม่มีความเกลืออะไรใดๆสำหรับเราที่แบบอยากได้โซน่าตัวนี้มากเลย แต่ว่าซื้อแบบแพ็ครวมมันก็ไม่คุ้ม เพราะว่าบางตัวเราก็ไม่ได้เล่นอ่ะ ก็มาเล่นนี้ก็ยังดีนะคะ มันก็ได้ของแถมเป็นโทเค็นได้เป็น orb อะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันก็ได้ skin epic มาด้วยนะคะเนี่ย Blood Moon Talon ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ คลิปของเราแบบสั้นๆมากเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นิดนึงนะคะ ก่อนไปวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย